พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนลแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับขอบคุณมากๆเลย ทีเดียวครับ เราเห็นภาพหมอชลน่านกับคุณพิธากอดคอกัน อย่างดูดดื่มนะครับจน หลายต่อหลายคนก็ไปแซวใน TikTok ก็มีเยอะแยะมีทั้งเห็นด้วยแล้วก็มีทั้งไม่เห็นด้วย นะครับเพราะว่ามันหวานแหววกันจนเกินไป เหมือนกับผัวเมียครับไม่ใช่ผัวเมียดิเหมือนกับคู่รักสองคู่ นะ คู่รัก คุณพิธา กับหมอชลน่านเป็นคู่รักกันจีบกันมา ระหว่างทางที่จีบกัน ก็เหมือนละครนะครับก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน เดี๋ยวงอนกันเดี๋ยวอะไรกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ดำเนินเรื่องกันมาเรื่อยจนถึงตอนจบ ทั้งคู่ก็แต่งงานกันกอดกัน หนังก็จบ นะครับ นั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ หลังจากหนังจบแล้วภาคหนึ่งแล้วภาคสอง คราวนี้ก็ได้อยู่กินกันแล้ว นะได้ตั้งรัฐบาลจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็จะต้องมีการหึงหวงมีการไอ้นู่นกลดัง ไอ้นี่แม่งอาบน้ำนาน แต่งหน้าแม่งเป็นชั่วโมงอะไรทำนองนี้ไอ้ผู้ชายแม่งซกมกมันก็จะมีภาคสองต่อมานะครับนั่นก็คือภาพยนตร์นะ อันนี้ก็พูดไปหลายคลิปแล้ว แต่ก็มีคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคุณหญิงสุดารัตน์ไม่มา โอเคคุณหญิงติดงานเฮ้ยคุณศิธาทำไมไม่มาวะ มันเป็นอะไรวะมันตั้งใจไม่มาหรือยังไงวะ เฮ้ยมันยังไง หลายคนก็สงสัยทำไมไม่มา เฮ้ยยัง ไม่อยากเจอหน้าหมอชลน่านหรือไง กลัวจะเป็นแบบชูวิทย์กับสันทนะหรือเปล่าเจอหน้าก็จะมีการต่อยกัน หรือเปล่าอะไรมันก็จะเป็นภาพไม่ดีใช่ไหมเพราะคุณศิธาเขาก็ไม่กลัวหมอชลน่านอยู่แล้ว ยิ่งหมอชลน่านไปออกลูกนักเลงเขายิ่งไม่กลัวใหญ่เลย เขาไม่ได้ธรรมดานะเขาเป็นนักเรียนนายร้อยนะ ก็โอเคนะเป็นเกมการเมืองกันครับ มันเป็นการต่อรองกัน ส่งใครมาส่งใครไม่มาหัวหน้าพรรคมาเองไหมหรือส่งคนสำคัญมาไหมอะไรนั้นมันก็เป็นนัยยะทางการเมืองทั้งสิ้นนะครับ แล้วเราก็ไม่สนใจเลยมันเป็นเรื่องของเขานะ แต่หลายคนอยากรู้ว่าคุณศิธานี่คือใคร คือ ตอนที่สมัครผู้ว่ากทมก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ตอนมาอยู่พรรครวมไทยไม่ใช่รวมไทยพรรคไทยสร้างไทย ในการดีเบตแต่ละครั้งนะคุณศิธานี่เป็นตัวตึงเลยจริงๆเป็นตัวตึงพูดจาฉะฉาน ต่อปากต่อคำดีเหลือเกินดีมากๆก็มาเสียรังวัดตอนที่ไปถาม ว่าพรรคก้าวไกลกับพรรค เพื่อไทยจะเซ็นสัญญา MOU แบบ special หรือเปล่าอะไรนะอันนั้นก็เป็นถาม จริงๆท่านก็อยากจะถามในนามนักข่าวท่านคงอยากจะเป็นนักข่าวแต่ปรากฏว่า ท่านก็เป็น แกนนำของพรรค ไทยสร้างไทยด้วย ก็เหมือนกับไปเสือกเรื่องของพรรคภูมิใจพรรค เพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเขาก็เลยเสียรังวัดไปนิดนึงแล้วก็มีการต่อปากต่อคำกัน มารู้จักคุณศิธากัน ประวัติท่านไม่ธรรมดาจริงนะ แม่งสุดยอดนะคนคนนี้ แต่ผมดูประวัติแล้วแม่งโคตรน่าอิจฉานะ คุณศิธาเป็นนาวาอากาศตรีนะ ศิธาทิวารีเกิดปี 2507 เป็นทหารอากาศ ก็ทหารอากาศอยู่แล้วนาวาอากาศตรีอ๋อแต่มันก็อาจจะเป็นทหารเรือก็ได้ แต่ทหารเรือต้องมีรอนอด้วย แห่งราชนาวี เคยเป็นประธานคณะกรรมการอำนวยการพัฒนา และเลขาธิการพรรคไทยสร้างไทย ในอดีตนะครับ เป็นผู้ประสานงานกรรมการคณะกรรมการยุทธศาสตร์การเลือกตั้ง พรรคเพื่อไทยครับ อดีตเป็นประธานคณะกรรมการบริหารบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ไม่ธรรมดาเลยนะ อดีตเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ อดีตโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลคุณทักษิณชินวัตร อดีตสสกรุงเทพพรรคไทยรักไทยโอ้โหตั้งแต่สมัยแรกนั่นเลย และเป็นหนึ่งในกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทยถูกตัดสิทธิ์5 ปี จากคดียุบพรรค นะ คุณพ่อของคุณศิธาสิครับ คุณมานพทิวารี คุณแม่ครับ หม่อมราชวงศ์จารุวรรณ ทิวารีนามสกุลเดิมวรวรรณครับ คุณแม่หม่อมราชวงศ์ จารุวรรณครับ เป็นพระนัดดาของหม่อมเจ้าดุลภากรวรวรรณ พ่อรถในพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้า วรวรรณกรกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ กับหม่อมอินครับ คุณแม่เป็นหม่อมราชวงศ์ครับ คุณศิธาเรียนมัธยมที่เซนต์ดอมินิก มัธยมต้นนะมัธยมปลายที่เตรียมอุดมศึกษา แล้วก็โรงเรียนเตรียมทหาร แล้วก็เป็นประธานรุ่นด้วย รุ่นที่24ต่อท24แล้วก็ โรงเรียนนายเรือทหารอากาศครับ ที่ผมอิจฉาก็คือ อยู่ในตระกูล ดีแล้ว การศึกษาดีแล้วเป็นนักเรียน ในร้อยนะ นักเรียนในเรือ แล้ว แฟน ภรรยาของคุณศิธาครับคือคุณอาทิกา ชอแก้ว เป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นนะครับ และเป็นมิสมอเตอร์โชว์ปี 2005 ครับ นะ พ่อแม่ดีชาติตระกูลดีเมียสวย ไม่ได้สวยธรรมดาต้องหุ่นดีด้วยท่านเป็นมิสมอเตอร์โชว์ปี 2005 ไม่ได้โอ้โห ชีวิตของผู้ชายคนหนึ่ง ได้ขนาดนี้ เป็นสสเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรี เป็นโฆษก สำนักนายกโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ เขาเป็นนักบินนะครับ เขาเป็นนักบิน ขับไล่ F5 แล้วก็เป็นนักบินขับไล่ F16 ครับ รับราชการเป็นนักบิน8 ปี ตำแหน่งสุดท้ายก็คือเป็นรองหัวหน้าแผนกแผนร่วมกองนโยบายและแผนกรมยุทธการกองทัพอากาศเป็นทหารอากาศให้เป็นนักบินก็สุดยอดแล้วครับโคตรเท่เลย เท่ชิบหายเลย ยิ่งแต่งชุดนักบินมาเดินในตลาดแม่งเท่สุดๆเลย จริงๆนะ ไปแสดงหนังด้วยนะแสดงละครด้วยนะ เพราะว่า เพื่อนเขาอ่ะเพื่อนคุณศิธาก็คือคุณ ยุวรนันท์ภมรมนตรีเขาเป็นเพื่อนรักกันมากนะครับแล้วไปถ่ายแบบนิตยสารถ่ายแบบโฆษณาด้วยนะ คุณศิธาเนี่ย แล้วออกจากงานก็มาสมัครเป็นสสพรรคไทยรักไทยแล้วแม่งได้เป็นเลยอ่ะ คุณคิดดูดิ เป็นผู้พันน่ะนาวาอากาศตรีนาวาอากาศตรีก็คือถ้าเป็นยศ ทหารก็คือพันตรี เข้าใจไหมพันตรี นะ เป็นผู้พันออกมาแม่งเป็นสสแหละโอ้โห นะแล้วก็ดันไปโดนตัดสิทธิ์การเมือง5 ปีอันนี้ก็เคว้งนะเคว้งแล้วก็ยังไปไปมามาไปไปมามาอยู่ครั้งสุดท้าย ก็เป็นปาร์ตี้ลิสต์พรรคไทยสร้างไทยแต่มันเสือกได้คนเดียวคุณหญิงสุดารัตน์ก็ไม่เป็นไรก็ได้ร่วมรัฐบาลเดี๋ยวคุณศิธาก็มีตำแหน่งแน่เผลอๆได้เป็นรัฐมนตรีด้วยซ้ำไป ยังไงก็มีตำแหน่งเยอะแยะผู้ช่วยรัฐมนตรีประธานกรรมาธิการที่ปรึกษารัฐมนตรี เลขารัฐมนตรีโอ้เยอะแยะมากมาย คุณศิธาต้องมีบทบาทแน่ก็ผมอยากให้ใช้ความเก่งความสามารถ มาบริหารงาน นะช่วยกัน คนละไม้คนละมือ โอเค วันนี้ก็เหมือนกับมาเข้าข้างคุณศิธานะ เดี๋ยววันหลังจะมาคุยประวัติหมอชลน่านมั่ง ว่าไปทำอะไรมามีเงิน500 ล้านมากเลยทีเดียวอ่ะวันนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ครับ ผมมีหน้าที่นำเสนอนะครับในแง่มุมของผมมาช่วยซื้อกระถางผมหน่อย มีพี่ครับ พี่ชาย รุ่นพี่ผมที่จังหวัดตรังสั่งซื้อกระถางมาขอบคุณมากส่งแบบไปละเดี๋ยวคงจะสั่งซื้อมา ท่านเป็นอาจารย์อยู่ ใบละ190 บาทครับเซตหนึ่งมี3ใบ ไม่ใช่เซตนะครับเลือกเอาแต่ละใบแต่ละใบได้3ใบ490 บาทนะครับค่าส่งฟรี นะ แล้วผม ก็ได้รับมอบหมายจาก คุณไก่ดร.ธรรมสถิตบูรณเขตซึ่งมอบหมายให้ผมประชาสัมพันธ์ เรื่องเกี่ยวกับพระพุทธชินราชพระบูชานะครับขนาด 5.9 นิ้วขนาด 9 นิ้วขนาด 12 นิ้วนะครับที่จะทำพิธีพุทธาภิเษกในวันที่ 6 เดือน 6 ปี 66 ในโอกาสพระพุทธิราชครบ 666 ปีนะครับถ้าจะสนใจบูชา ก็คุยกับผมได้เลย นะครับแล้วตอนนี้ผมก็ มีพระเครื่องด้วยรุ่นเดียวกันนะครับ ก็ เข้าพิธีเดียวกันนะครับในวันที่ 6 เดือน 6 ปี 66 นี้ นะผมให้บูชาราคา290 บาทนะครับค่าส่ง ฟรีนะครับคือรวมค่าส่งแล้วครับ นะ ก็ add ไลน์เข้ามาคุยกับผมได้ ID ไลน์ก็จะขึ้น หรือจะ inbox เข้ามาคุยกับผมได้ ใน Facebook ดร.กิจพลเดชใสถ้าจะสนับสนุนผมก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบผมจะสู้คดีกับคุณอัจฉริยะ ที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการสู้คดีกับนักร้องคุณวศินทร์ที่ศาลอาญาธนนะครับก็ สนับสนุน ช่วย ผมได้นะครับ10 20 100 200 1,000 2,000 10,000 20,000โอนเงินเข้ามาได้ในวันนี้ขอบคุณครับที่ติดตามจนจบ ขอท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ ชีวิตกลับได้